สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะ เมื่อวานรีวิวบ้านผัวนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวบ้านน้าช่วยค่ะ บ้านผัวกับบ้านน้าช่วยอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเลยค่ะ ถ้าสิจำกันได้เจ้ยเลิกกับแฟนคนเก่าตอนที่อยู่เมลเบิร์นแม่นบ่ค่ะก็มาอาศัยอยู่กับน้าช่วยค่ะ แล้วบัดที่นี่อันตอนนั้นโควิดพอดีพอดี อันแฟนเจ้ยนั่นเพิ่นก็เลยกลับมาบ้านค่ะ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามก็เลยมากินข้าวอยู่บ้านน้าช่วยดูๆมากินข้าวนำกันดูก็เลย ไอ้ตามนั่นเลยค่ะผักบ้านน้าช่วยก็กำลังงามเลยค่ะ มีผักชีหอมแล้วก็มีต้นหอมกำลังงามเลย เจ้ยสิพามาเบิ่งบักฮุงค่ะ บักฮุงบ้านน้าช่วยดกดกบ่คือเฮือนเจ้ยนะคะเบิ่งเบิ่งนั่นแหละพี่น้องบักฮุงดกดกแต่ว่าบักพริกนี่บ่งามเด้อเพราะว่าเป็นหน้าหนาวต้นนี้ลูกยาวใหญ่ใหญ่ยาวสุดๆเลยค่ะต้นนี้นี่บ่ใหญ่บ่ยาวต้นสั้นๆป้อมๆหน่วยสั้นๆป้อมๆคือเจ้ยนี่แหละจ้ะแต่ว่ากระดกดกค่ะ ผักไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ อันนี้ขนาดบ่งามเลยจ้ะพี่น้องผักช่วงนี้เป็นหน้าหนาวค่ะ ผักบ้านเราก็จะไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะคะสิพามาเบิ่งผักหวานผักหวานก็มีแต่งาแกกแสกค่ะ มีแต่งาค่ะบ่มีใบเลยค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวค่ะ ต้องรอหน้าร้อน ผักหวานนี่ก็สิงามแตกยอดแบบขาวอ้วรั่วใหญ่อ้วรั่วขาวอวบอวบอวบอันอันค่ะบัดที่นี่ก็สิมาลักบักฮงไปหน่วยหนึ่งจะเอาไปตำสู่ผัวกินจ้ายายสวยยายสวยบอกว่าอันคันมาบ้านแล้วแล้วนั่นไปอัดคลิปสวนหน้าให้เบิ่งได้เลยว่าสั่นก็เลยมาอัดคลิปอัดคลิปเลยแล้วเอาเห็นบักฮงเห็นบักฮงเลยแล้วเอามันคือยั่วตายั่วใจแท้แท้แท้ว่าสั่นว่าก็เลยลักไปหน่วยหนึ่งได้ยายช่วย อันนี้เป็นต้นผักขี้เหล็กค่ะ อันนี้เป็นต้นบักม่วงค่ะ บ้านน้าช่วยก็จะมีผักบ้านเราเยอะมากๆเพราะว่าน้าช่วยมาอยู่หลายปีแล้วนะคะลักบักฮุงแล้วแล้วก็สิความไปก็สิความเมื่อเฮือนเจ้าของแต่บัดที่นี่พี่น้องเอ้าว่ามันเฮือนเจ้าของเป็นเฮือนผัวค่ะ บางคนก็บอกว่ายังไม่ได้จดทะเบียนอย่าเรียกผัวเลยว่าซั่นโอ้ยได้กันก็เอิ้นผัวละจ้าพี่น้องโอ้ยได้กันแล้วทางบ้านก็เอิ้นผัวละจ้าป้าบัดที่นี่ไปตำบักฮุงค่ะตำบักฮุงสิตำบักฮุงเผ็ดๆสู่ผัวกินค่ะ ใส่อันบักพริกใส่กระเทียมลงไปตำนะคะบัดที่นี่ก็สิใส่อันน้ำตาลมะพร้าวมะขามเปียก น้ำปลาร้า น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยบัดที่นี่ก็สิตำให้น้ำตาลละลายค่ะก็ใส่บักฮุงลงไปค่ะ บักฮุงเฮิมนะจ๊ะมื้อนี้บักฮุงเฮิมค่ะ ใส่บักฮุงลงไปใส่บักนาวใส่บักเขือเขือแล้วก็ยั่ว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  ให้ทุกอย่างเข้ากันดีกะสิพร้อมแซ่บแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สิกินกับไก่ย่างเด้อไก่ย่างก็ย่างใน air fryer ค่ะหล่อนลดน้ำหนักหล่อนบ่กินข้าวหล่อนบ่กินแป้งแล้วก็หล่อนบ่กินของทอด ก็ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เป็นจังไดอ้ายแซ่บบ่พูนเบิ่งท่าหยุมตำบักฮุงนะจ้าพี่น้องเป็นตาอ่อนซ้อนเป็นตาอ่อนซ้อนเฮ็ดหยังสู่กินก็ว่าแซ่บว่าซะเอาแหนฮอดไก่บัดที่นี่ตอนแรกหยิบซื่อๆบ่สาใจแหนไปเลยอ้ายแหนไปเลยค่ะ จัดไปอ้ายเจ้ยก็สิกินเป็นหมู่เล่าจะคำสองคำเหมือนเด้อกินไปจากคำสองคำจ้ะปกติถ้ากินไก่ย่างส้มตำนี่เจ้ยก็สิมักกินข้าวเหนียวแต่ว่าเราบ่กินเจ้ยก็เลยเออบ่กินก็บ่กินกินเป็นหมู่เราจะคำสองคำค่ะก็เลยว่าเป็นจังไดตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บบ่เพิ่นก็เลยว่าเออแซ่บแซ่บแซ่บไก่เป็นจังไดก็โอ้ยเธอนี่เฮ็ดไก่แซ่บตลอดเลยเธอเฮ็ดทุกเทื่อก็แซ่บทุกเทื่อเลยพี่น้องว่าซั่นเพิ่นว่า อันย่องกินเป็นเป็นย่องกินเป็นคักจ้าพี่น้องหั่นล่ะเฮาก็มีกำลังใจคนเฮ็ดนี่แบบว่าอันเวลาคนกินมีความสุขเฮาก็มีความสุขตามไปด้วยนะจ้าพี่น้องก็เอาเว้าสู่ฟังพอหอมปากหอมคอค่ะ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนอกแถบชนบทออสเตรเลียค่ะ กับเจ้ยกับแฟนค่ะ เป็นจังไดชอบคลิปแบบนี้ไหมคะ บอกกันได้เด้อค่ะ เอาล่ะบัดนี้เนี่ยหมานบ่ค่ะเลขมื้อนี้หมานบ่หมานบ่